วันนี้เราจะใส่บาตร นะคะร่วมกับคุณพี่ณฤมลพงษ์จินดานะคะซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ โอ้ยอยากเต้นวะสันว่าดูนะคะดูนาง ดูนางอยากเต้นกับพี่ดาวโอ้มีการเปิดลำโพงวันนั้นนางก็ไปเปิดนะ สวัสดีค่ะนิมนต์นะคะพระอาจารย์ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อาบน้ำเตรียมตัวใส่บาตรนะคะ ไปเก็บตะกร้าลูกเก็บตะกร้า ไป ถือดีๆถือดีๆไป ไปเลยเดินไป เดินไปเดินไป มาลูกมามา มามามา อยู่ลำโพง <laughs> มาใส่บาตรก่อน
ไปไหม เอา ตื่นมาท่านอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตาหน่อยบน อาจารย์เจ้าไปใส่บาตรเร็วเร็ว
วันนี้เราจะใส่บาตร นะคะร่วมกับคุณพี่ณฤมลพงษ์จินดานะคะซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ Happy Birthday นะคะเฮงเฮงปังปัง ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะจ๊ะ เอาแล้ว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  จันเจ้าไปใส่บาตร
อาจารย์ไปใส่บาตรเร็ว
เออไปใส่บาตรกับพี่ดาวเร็ว
มาบุญ ที่ เก้าเออ สิบ
จันเจ้าใส่บาตรกับพี่ดาวหนูจะไปไหนอีก
เออ
อานางรับพรแล้วๆไปรับพรนะพี่ดาว เจ้าโอ
เอามาได้ไหม
้บ่สนใจยังเลย
นี่ เจ้าหรือบ่มาเจ้าเอ้า
เออสร้างเขา ไม่ยอมมาใส่บาตรกับพี่ดาวเลย
เออเข้าใจขี้ข้านเถอะ เอ้า
ไปใส่บาตรกับพี่ดาวเลยลูกเร็วไปไปไปนอนรับพร
เอ้า
นอนลงนอนรับพรลูก
กลับลงดาวกลับลงกลับกลับดี กลับลง กลับ กลับดีกลับลงกลับก็พื้นกลับลง เออกลับลง เออ
สาธุ
เจ้าเจ้าเจ้ามานี่มา
จันเจ้า โอ
เออเยอะเยอะเย้อะเยอะเยอะมาออกกำลังกายกับพี่เด้อ
อะ ไปกวดน้ำก่อน
Bluetooth mode.
เอา เด้อมันรับความดีใจเป็นผู้ขาดีเลย ความสุขความเจริญสร้างครอบครัวมาผู้ขาความสุขความเจริญเด้อบัดนี้
ขอให้คุณพี่ นะคะนฤมลพงจินดานะคะเฮงเฮงปังปัง นะคะตลอดปีตลอดไปนะคะสุขสันต์วันเกิด
ไปเปิด เออเออเดี๋ยวพ่อเปิดเองเดี๋ยวพ่อเปิดเอง
โอ้ยอยากเต้นวะสันว่า
เออเดี๋ยวพ่อเปิดเอง
ดูนะคะดูนาง ดูนางอยากเต้นกับพี่ดาวโอ้มีการเปิดลำโพงวันนั้นนางก็ไปเปิดนะ
เอา สี่
วันที่นางหลุดอ่ะ
สี่
นางก็เอาลำโพงมาเปิดเอ้ยไม่ต้องเอาปากหมุน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิด เปิดอยู่ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดให้เออ
อ๋อนั่นไอ้ถือบางเท่านั่นอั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 นคืออยากถือนั่นน่ะ
รอยเริ่มชัด ร่องลึก ครีมผิวดูอ่อนเยาว์พร้อม
เก่งมากเลยหนูเก่งมากเลย
เดี๋ยวพ่อเปิด
หนูอยากถือพ่อยกให้หนูหน่อยหนูอยากถือเหมือนพี่ดาวเออ
เอาเอา
เออน่ะ
บ่ดังวะ
ก็คุณเบาเสียงไว้นะ
เริ่มเริ่มทำกันเร็ว เริ่มเริ่มเริ่มครับเอา เอาครับเริ่มเอาครับครับเฮ้ยครับเฮ้ยเฮ้ยครับครับเฮ้ยครับเฮ้ยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับเฮ้ยครับเฮ้ยครับ เฮ้ยเออเออเอาบนยกขา ครับครับเริ่มไปครับเดินดีๆ เฮ้ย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 ครับเฮ้ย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 ครับเฮ้ย เฮ้ยเจ้ามาเร็ว เฮ้ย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 ต้องเปิดแล้วเฮ้ยเอา
อู้
นี่ยังล่ะ
ส้นง่าดังปึกเลยเบิ่งแน่เบิ่งแน่
แต่ละคนโอ้จับหัวจับหัว
มึนบอ มึนบอนั่นเด้นะห้อยเขาห้อยเปียกนั่น
ไปหัวเลยวะ
มึนบอ
ครับเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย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  กลับมาแล้ว เฮ้ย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 ดีดี เฮ้ยโยโย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเต้นดีดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเต้นดีเดียว
โอ้พี่ดาวถามเก็บไหมเก็บไหมหนูเก็บไหมโอ้พี่ดาวถามบอกขอโทษขอโทษ
เนี่ย
พี่ดาวบอกขอโทษขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจหนูเก็บไหมโอ้มีการมีการไปปลอบน้องด้วยนะขอโทษขอโทษโอ้
เต้นไหม เฮ้ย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 ดูสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
พี่ดาวบอกถ้าหนูลุกขึ้นหนูไม่ได้เต้นแน่นอนจันเจ้าจะมุดท้องหนูหนูต้องนั่งเต้นโอ้โอ้หัวสักโอ้
โอ้พี่สิเต้น มาออกกำลังกายแล้วแล้วเราจะได้สุขภาพจะได้แข็งแรง บ่ต้องเปิดเอาเปิดเอาเปิดปิดเปิดสงสัย
เออสงสัยพ่อปิดทำไมหนูกำลังสนุกพ่อปิดทำไม
วี
หนูกำลังสนุกเลยพ่อปิดทำไม
เอา มา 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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมา เฮ้ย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  เฮ้ย เอาจะไปที่ไหน มา มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย คนสิออกกำลังกายกันเลยบ่ได้ออก้
โอ โอ
เนาะ
้
ทำไมมา เอาดีๆเออ เต้นไป เฮ้ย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  เฮ็ดบ่ได้เต้นดอกดาวเว้ย
บอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย มา มา
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สุดท้ายนี้ก็ Happy Birthday คุณพี่นฤมลพงษ์จินดานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ ขโมยไปเลยเออสวัสดีครับโอ้ แม่แต๋วของแม่แต๋วของแม่แต๋วโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้ว เอฟ ซี อยู่ไม่ได้แล้วแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ